กันอุบัติเหตุเนี่ยก็เขาก็ขอโทษขอโทษนะ จริงๆแล้วก็ไฟน้องผิดนะไฟน้องเป็นแม่กับลูกขับรถมาแล้วก็เขาก็ห่วงลูกเนี่ยก็หันหลังดูดูดูแล้วก็เขาก็มาชนกันนะจริงๆแล้วก็ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็เป็นผิดนะแต่เขาก็ต้องขอโทษขอโทษแล้วก็รีบไป ช่วยเหลือกันแล้วก็ในที่สุดก็เขาก็เหมือนญาติกันนะมีญาติกัน ทำนองนี้ก็ สำหรับผู้ชายคนนี้ก็ฝึกตามที่ผู้หญิงสอนแล้วก็ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปทางที่ดีเลยนะทางที่ดีนะ อันนี้ก็หนังสือของอาจารย์เนี่ยก็อยู่ข้างนอกก็มีโชคดีนะนำสีแดงๆเล่มเล็กๆนะโชคดีนะก็เป็น อันนี้ก็เขาก็สอนว่าอะไรจะเกิดขึ้นอันนี้ก็พระพุทธเจ้าก็สอนเหมือนกันนะอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องคิดดีรักษาใจดี นะเรียกว่าชีวิตจะดี นะ แต่เราพูดตามทางพุทธศาสนาแล้วก็ศีลสมาธิปัญญาศีลคืออย่างน้อยก็ อย่าอินดีอินร้ายนะอย่าอินดีอินร้ายแล้วก็ศีลเป็นสมาธิแล้วก็อันนี้ก็จริงๆแล้วก็คิดดีพูดดีอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะ ถึงจะเป็นใครจะฆ่าแล้วก็อย่าโกรธอยู่แล้วอย่าโกรธ ก็การที่เราก็การเจริญ อันนี้ก็เป็นข้อสำคัญก็เป็นอย่างน้อยที่สุดนะเราลองดูเดียวนี้นะเราก็เดียวนี้ก็ฝึกนะแผ่เมตตาแก่ตัวเองพุทธภาษิตว่าความรักเสมอตนไม่มี นะ ความรักเสมอตนไม่มีก็เพื่อทำให้จิตใจมีเมตตามีความสุขแล้วก็ เราก็จะฝึกเดียวนี้ให้มานั่ง ตรงขึ้นนะ นั่งนะ พยายามนั่งตรงขึ้นเนี่ยก็โดยเฉพาะนะเราโดยเฉพาะคนนอนหรือว่าช่วงไหนก็แล้วแต่นะ หรือว่า ยืนสะดวกไหม ยืน เริ่มต้นยืน ลุกขึ้นยืน โอเคนะ การก็เมื่อยืนก็จะเท้าห่างกันพอสมควรเท้านี่ห่างกันพอสมควรสักคืบหนึ่งแล้วก็ยืนตรงนะยืนตรง มือประสานหน้าท้องหรือว่า จับ เก้าโต๊ะก็ไม่เป็นอะไรนะพยายามยืนตรงแล้วก็ หายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆดูกายปรับลมหายใจยาวๆสบายๆก่อน หายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออกยาวๆคือ พระพุทธเจ้าก็สอนไว้ว่าการปฏิบัติธรรมของเราหรือว่าจิตของเรานี้อาศัยอยู่ในถ้ำถ้ำคือร่างกายนะจิตของเราร่างกายนี้เป็นบ้านสำหรับจิตใจ นะ การสุขภาพจิตใจที่ดีก็เป็น จิตใจของเรานี้ให้อยู่ที่บ้าน กายกับใจ ร่างกายก็เป็นที่อยู่ ที่อาศัยของจิตใจ จิตใจของเรานี้ให้อยู่ที่กาย ความรู้สึก อยู่ที่ไหนจิตก็อยู่ที่นั่น นะเช่นอยู่อย่างนี้ความรู้สึกอยู่ที่ไหน อาจจะเป็นทุกคนอยู่ที่บริเวณเท้า นะ เมื่อยืนแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกอะไรๆอยู่ที่บริเวณเท้าแล้วก็พยายามสติระลึกถึงเท้านะ ให้มันความรู้สึกติดต่อกันต่อเนื่องกัน หมายถึงสตินะสติสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวอยู่ที่เท้าบ้าง ถ้าจะเดินแล้วก็นี่จากการสัมผัสนะเนี่ยก็จะพยายามจิตอยู่ที่นี้ หรือว่าเรามองดูกาย ต่อไปก็เปลี่ยนเป็นหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนี่ นึกถึงเท้านะทำความรู้สึกว่าลมหายใจเข้าจากทางเท้าหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆอยู่ตัวอยู่ตัวแล้วก็จิตก็มาเอามาบริเวณที่ศีรษะแล้วก็ปล่อย หายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆก็ดี ปล่อยวางปล่อยหายใจธรรมดาธรรมดาสบายๆก็ดี มองดูกายที่รู้อยู่ว่ายืนก็ดีนะ ความรู้สึก อยู่ที่ไหน จิตก็อยู่ที่นั่น เราก็รับรู้ความรู้สึกที่กาย อยู่ที่ไหนก็ได้ เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ได้ขอให้จิตอยู่ที่กาย อยู่ที่เท้า กลับมาที่หายใจ บางครั้งก็หายใจเข้าลึกๆยาวๆบางครั้งก็มองดูกายที่กำลังยืน บางครั้งก็ อากาศสัมผัสผิวหนังความรู้สึกเย็นความรู้สึกร้อนความรู้สึก คันความรู้สึกเจ็บความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้อง รับรู้ความรู้สึกด้วยใจกลางๆนะ ความรู้สึก ติดต่อกันต่อเนื่องกันมองดูกายเพียงแต่ไม่ต้องกังวลอะไรเพียงแต่รู้อยู่ว่ากายกำลังยืน นะหรือจิตใจเปลี่ยนไปขอให้ร่างกายของเรานี้เหมือนบ้าน เราก็นึกมโนภาพดูว่าวันเสาร์วันอาทิตย์อยู่ที่บ้านเราก็อยู่ที่ไหนก็ได้ห้องนอนก็ได้ห้องน้ำก็ได้เข้าครัวก็ได้นะ หรืออยู่ในสวนในบ้านก็ได้ไปนะก็ไปได้แต่วันนี้จะอยู่ที่บ้านก็อยู่ที่บ้าน ร่างกายของเราก็เช่นกันนะ ร่างกายของเราก็เป็นเรือนรั้วบ้านของเรา หายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆกำหนดรู้ลมหายใจที่ปลายจมูกก็ได้นะจิตใจก็อยู่ที่เท้าก็ได้หายใจยาวๆก็ได้นะเราพิจารณาเกสาโลมานาคาตันตาทัจโจก็ได้นะ หรือว่าใครจะยุบหนอพองหนอใครจะอะไรก็แล้วแต่นะจิตของเรานี้ขอให้อยู่ที่กาย ถ้าเรามีสติหรือว่าความรู้สึกว่า รับรู้ความรู้สึกว่าความรู้สึกตัวอยู่ที่กายก็จิตของเรานี้เริ่มหยุดคิด หยุดคิด ต่อไปก็นั่งต่อ นั่ง แล้วก็นั่งต่อไปสักนั่งสมาธิสัก10 กว่านาทีนะอย่าไปนั่งตรงแล้วก็ พยายามนั่ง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 ตรงๆแล้วก็ อย่างน้อยที่สุดนะก่อนนอนทุกวัน ก่อนนอนทุกวันนะ ก่อนที่จะ นอนหลับสัก15 นาที20 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนะ ก็เราก็นั่งสมาธิ พยายามทำให้จิตใจสบายใจมีความสุขใจ มากที่สุดนะความรักเสมอตนไม่มี หมายถึงทำจิตใจมีความสุขนะ ก่อนที่จะนั่งสมาธินะเราก็ต้องถามตัวเองว่ามีอะไรที่จะกังวลใจมีไหม หมายถึงมีอะไรที่จะอยากจะคิดให้จบ นะเกี่ยวกับงานอะไรก็แล้วแต่ ยังกังวลใจอยากจะคิดนี่แหละอยากจะคิด ไม่ต้องการสงบอยากจะคิดถ้ามีก็คิดให้จบ นะ สรุปข้อหนึ่ง ถ้าจำเป็นแล้วก็จดได้ข้อที่หนึ่งอะไรนี่เช่นว่าเอ๊ะ กลัวจะลืมพรุ่งนี้ต้อง8 โมงเช้าต้องรีบโทรศัพท์ไปคุยกับคนนี้คนนั้นของถามสั่งงานอะไรก็แล้วแต่ต้อง8 โมงนะต้อง8 โมง กลัวจะลืมอะไรด้วยเขียนไว้ข้อที่หนึ่ง8 นาฬิกาต้องทำอะไร ข้อที่สองข้อที่สามเนี่ยก็ จนกว่าจะสำหรับวันนี้ไม่ต้องคิดแล้ว อย่างน้อยก็กำลังจะนอนพักอยู่แล้ว สมองของเรานี้ เหมือนคอมพิวเตอร์ความคิดนะสมองความคิดของเรานี้เปรียบเทียบคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวนี้ปิดไฟปิดสวิตช์ ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณอะไรอะไรไม่ต้องคิด เราก็ตกลงใจกับตัวเองนะตกลงกับตัวเองไม่ต้องคิด แต่ว่า ต่อไปนี้เราก็สำรวจ วันนี้อะไรเกิดขึ้นนะจริงๆต่อไปก็ความคิดของเรานี้มีสตินี่แหละนะทำงานนี้เราก็ตั้งแต่เช้าถึงเดี๋ยวนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเอง พระพุทธเจ้าก็สอนไว้ว่า เมื่อ เรา ระลึกถึงการกระทำของตัวเองแล้วก็ไม่สบายใจ การกระทำนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ดี เรียกว่าบาปบาปคือไม่สบายใจ ไม่น่าคิด ไม่น่าพูดไม่น่าทำ อาจจะรู้สึกเสียใจ เราก็ตั้งใจไว้เมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ต่อไปก็ คำตอบก็มีอยู่นะเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นลักษณะอย่างนี้ไม่น่าคิดไม่น่าพูดไม่น่าทำอย่างนี้ น่าจะต้องคิดอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้นี่คำตอบก็มีอยู่ก็เราก็ตั้งใจ คิดดีพูดดีทำดีต่อไป เมื่อเราย้อนระลึกถึงการกระทำของตัวเองแล้วก็น่าภูมิใจ นะ วันนี้เมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเราสามารถคิดดีพูดดีทำดีอย่างนี้ได้ ก็รู้สึกภูมิใจพอใจ เราก็ตั้งใจทำต่อไป นะตั้งใจ ต่อไปนี้ข้อสำคัญว่า ทำความรู้สึก ไม่มีอดีตไม่มีอนาคต คือหยุดคิดนี่เองนะหยุดคิด อดีตที่ผ่านไปแล้วก็ดี อนาคตที่ยังไม่มาถึง ก็หยุดคิด นะพักหยุดคิดไว้ก่อน โอปานาอิโก ดูกายและดูจิตใจ นะดูกาย เมื่อเรานั่งอยู่อย่างไรก็ดูตั้งแต่เท้าถึงปนศีรษะนะ ปนศีรษะถึงเท้า กายนั่งอยู่อย่างไร กายนอนอยู่อย่างไร ก็ดูกาย ดูกายก็ รู้ลมหายใจนี่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก อาจจะมีความรู้สึกต่างๆนี่ที่เท้าที่ก้นที่อะไรก็แล้วแต่ ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นมีอยู่กับ ร่างกาย ก็รับรู้นะรู้เฉยๆนะเราไม่ได้รู้เฉยๆ อย่ายึดอย่าอินดีอินร้าย ถึงแม้ว่าสุขก็ดีทุกข์ก็ดี ดูกายดูจิตเราดูจิตนะ จิตของเรานี้บุกบานไหมถ้าไม่บุกบานก็ เราก็เชื่อมั่นว่าธรรมชาติของจิตของเราทุกคนคือ สะอาดบริสุทธิ์สบายใจ อย่างน้อยก็เป็นสบายใจ จิตของเรานี้ประภัสสร ผ่องใส โดยธรรมชาติ เมื่อความรู้สึกไม่ดีความรู้สึกไม่ได้ง่วงนอนเบื่อหน่ายไม่สบายใจความรู้สึกไม่ดีไม่ดีไม่สบายใจหรือว่าจิตเศร้าๆจิตไม่ดี ก็ตาม เราก็เชื่อมั่นว่า ไม่ใจเราไม่ใจของเรานะ โดยเฉพาะความรู้สึกไม่ดีก็เป็นขยะทางจิตใจไม่ใจเราไม่ใจของเรา สบายใจ อยู่ที่ไม่สบายใจ นะ ข้อนี้ก็เป็นข้อสำคัญว่า สบายใจอยู่ที่ไม่สบายใจ ถ้าแบ่งเปรียบเทียบกับน้ำ น้ำเน่าน้ำเสีย น้ำทะเล น้ำบริสุทธิ์อยู่ที่ไหน น้ำบริสุทธิ์ ถึงแม้ว่าเรามีน้ำทะเล น้ำเน่าน้ำเสีย ก็ น้ำบริสุทธิ์ก็อยู่ที่นั่น น้ำบริสุทธิ์อยู่ที่น้ำเสีย น้ำเน่าน้ำทะเล แต่เราก็ต้องทำงานนิดหน่อยนะเอาง่ายๆก็เช่นต้มนะอุปกรณ์ใช้อุปกรณ์ก็ ต้ม จนให้เดือด จนน้ำไอน้ำแล้วก็เก็บทำให้เย็นลง แล้วก็น้ำสะอาด ดื่มน้ำได้น้ำสะอาด น้ำสะอาดอยู่ที่น้ำไม่สะอาด จิตใจของเราก็เช่นกัน สิ่งที่เราก็ต้องการสบายใจมีความสุขใจ อยู่ที่ไม่สบายใจ เมื่อไม่สบายใจก็ต้องมีสติรับรู้ติดโตกันโตเนื่องกัน ประคับประคองสติของเรา ความรู้สึกตัว ก็เห็นชัด ซึ่งไม่สบายใจ แต่ไม่สบายใจนั่นแหละนะจริงๆแล้วก็เป็นนะ ถ้าเรามีสติและมีปัญญา เกิดขึ้นเมื่อไร ก็จะหายไป เห็นเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา หรือว่าตามที่อธิบายจินตนาการว่าไม่สบายใจนี้เหมือนน้ำแข็งจะละลายละลายละลาย ต่อหน้าต่อตา แล้วก็เหลือแต่สบายใจ ไม่สบายใจ หายไป แล้วก็เหลือแต่สบายใจ ก็มีหาอุบายต่างๆแล้วก็จัดการกับไม่สบายใจ ก็เป็นการพัฒนา EQ ของเรา ความฉลาด ในการจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง ขอให้ มีความเห็นความเชื่อมั่นว่า ไม่สบายใจนี้ไม่ใจเราไม่ใจของเรา แต่อย่างไรก็ตามสบายใจก็อยู่ที่ไม่สบายใจ ต้องจิตใจจดจ่อเอาใจใส่ ปฏิบัติธรรมในจุดนั้น ถ้าพูดตามหลักอริยสัจสี่แล้วก็ ไม่สบายใจนี้เป็นทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ก็อยู่ที่นั่น ความดับทุกข์ก็อยู่ที่นั่น ทุกข์นี้ควรกำหนดรู้ ทุกข์นี้ควรกำหนดรู้ เมื่อที่เกิดทุกข์ จิตใจของเรานี้สนใจเอาใจใส่ในจุดนั้น ซึ่งเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้น และทุกข์นี้ควรกำหนดรู้ แล้วก็รู้อยู่ว่านี่คืออนิจจังทุกขังอนัตตา